มาครับขบวนสองห้าแปดนะครับมาในเวลา สามโมงแปดนาทีนะครับ รถไฟในรอบใหม่ขบวนแรกก็สองห้าแปดนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรี
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว มาก่อนเวลาด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่เจอแน่ ต้องพูด
อาสตรอมนะครับ
สี่สี่สี่หนึ่งสาม
สี่สี่หนึ่งสามครับอาสตรอมสี่สี่หนึ่งสาม มาครับ สองห้าแปดครับได้แก่หมายเลขสี่สี่หนึ่งสาม กับธนบุรีเรียบร้อยครับสองห้าแปด